สวัสดีครับทุกคนก็ วันนี้ผมจะมา พูดถึงเรื่องราวในการทำคลิปของผมนะครับ ในแต่ละครั้งที่ผมไปทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมก็ วันนี้ก็ถือว่าทั้งวันนะ ตั้งแต่ 9:30 เลย วันนี้ครั้งแรกที่ไปก็ นิคมกม.11 นะครับ ตั้งใจจะไปถ่ายรถไฟก็ไปเจอ Eastern and Oriental พอดีเลย ก็ ถ่ายมาให้เพื่อนได้ดูสักพักหนึ่งผมก็เลยคิดได้ว่า เฮ้ย มันต้องผ่านบางซื่อสถานีบางซื่อ ผมก็เลยวิ่ง ลัดมาเลย เพื่อที่จะมาดักถ่าย Eastern ขบวนที่2ขบวนเดียวกันนั่นแหละ แต่ รอบที่2นะครับผมที่สถานีบางซื่อ ต้องบอกเลยว่าร้อนมาก ถ่ายเสร็จผมเดินกลับ มาเจอ ลงรถจากบางซื่อก็ถ่ายมาให้เพื่อนได้รับชมอีกนะครับ แล้วก็มีคลิปหนึ่งที่ ถ่ายอยู่รอบๆใต้สถานีกลางบางซื่อนะครับผมแต่ผมยังไม่ได้ลงนะฮะ ก็เดี๋ยวจะรอ ผมก็เลยจะ มาเล่าให้ฟังว่าวันนี้ผมทำอะไรบ้างนะครับผมถ่ายคลิปรถไฟให้เพื่อนๆได้หลายมุมมากเลยนะครับวันนี้ แล้วก็พอเสร็จจาก ใต้สถานีเสร็จปุ๊บผมก็ มารอถ่าย รถไฟสายใต้แล้วก็รถไฟที่จะขึ้นเหนือนะครับผมตรงก่อนเข้าสถานี นิคมกม.11 ที่ว่าเลี้ยวโค้งลงใต้นะครับผมแล้วก็ตรงจุดนั้นพอดี เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ถ่ายเสร็จปุ๊บ ก็อยู่หลายขบวนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ผมก็เลยมาตรงนี้นะฮะ แถวๆเลยตรงสะพานดำก่อนจะเข้าสถานีบางซื่อนะครับผมเพราะว่าผมจะมารอถ่าย Eastern อีกรอบนึง อันนี้เป็นขาขึ้นขบวน 991 ไม่ใช่ 906 แล้วนะครับผม ก็จะบอกว่าวิ่งไปวิ่งมาก็เหนื่อยนะครับผมก็มีเวลา ให้มันกันตรงนี้นะฮะเพราะว่าวันนี้ผมว่าง แต่พรุ่งนี้ผมก็ไม่ว่างแล้ว ผมก็ไปขายของเหมือนเดิมนะครับ ก็อันนี้คือเรื่องราวชีวิตผมก็ยังไงซะ ก็พูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็แนะนำแล้วก็ กดซับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยนะเพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ทุกอย่าง